สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปิดไม่มิด แพทเปิดตัวหมอรู้ใจเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน เผยสัมพันธ์เบนซ์ยังไง แพท ณปภาคุณแม่ลูกหนึ่งหลังจากมดดำคชาภา ออกมาแฉว่าแพทมีแฟนใหม่ระดับคุณหมอศัลย์ เจ้าของคลินิก ทำเอาแพทประกาศอยากเจอมดดำขอเคลียร์ชัดๆ หมอศัลย์ไปเอาข้อมูลมาจากไหน โดยเรื่องราวความรักตอนนี้แพทประกาศไม่ได้โฟกัส และไม่มีใครเข้ามา ส่วนกับพี่เบนซ์ไม่มีสถานะทางชู้สาว แต่มีความผูกพันและยังรักเขา เชื่อว่าเขาก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันกับแพท เวลาคุยก็ไม่มีเรื่องชู้สาว อย่างเขามีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเพื่อน เขาก็จะคุยกับเราเป็นคนแรก ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในการเป็นพ่อแม่ ช่วยกันดูแลลูก เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเราก็ช่วยกัน เพราะตอนนี้แพทจะโฟกัสแต่เรื่องลูก ลูกกินข้าวหรือยัง อาบน้ำหรือยัง เดี๋ยวต้องไปโรงเรียนอีก เรื่องความรักด้วยความที่เราเจอทั้งหมอช้างและหมอลักษณ์ และจะเช็คดวงจะให้ดูให้เรา แล้วดูให้ตรงกัน ให้ดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปก่อน ถ้าประคับประคองกันไปได้ก็คนนี้แหละ แต่ถ้าไปด้วยกันไม่ได้จะเจอคนใหม่เข้ามา ส่วนปมแฉเรื่องหมอศัลย์แฟนใหม่จากมดดำจนเป็นข่าวใหญ่ ทำเอาเพื่อนสนิทแพทเองยังถามว่ามดดำสนิทกับแพทกว่าเขาอีกหรอ เพราะรู้ข้อมูลแพทมากกว่าเพื่อนสนิทอีก ก่อนจะคิดไปคิดมาที่รู้จักหมอมีอยู่คนหนึ่ง แต่ไม่ใช่หมอศัลย์เป็นสัตวแพทย์ เจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน ที่แพทซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้เป็นหมอรู้ใจ แต่ไม่ใช่เรื่องความรัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ